อ้าว ไอ้นี่ใครมาขับรถแมคโครผมเนี่ย สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องแมคโครชายสามนะครับ4 3 Pkm วันนี้ไม่รู้มีเด็กที่ไหนมาหัดขับรถครับ ผมลงมาฉี่แป๊บเดียวเอง รถแมคโครผมขยับเองได้ ใครมาขับเนี่ยฮะ ไหนไปดูหน่อยสิ ใครมาขับเงื้อง่ายเลย ใครอ่ะ ไอเด็กที่ไหนมาขับอ่ะ เปิดประตูดูสิ นี่ ใครมานั่งหน้างออยู่เนี่ย แต่ยิ้มก็ยิ้มดีๆขับรถยิ้มหน่อย เอาไว้ด้วยฝาข้างเขานั้น เด็กที่ไหนมานั่งหน้างออยู่เนี่ย <laughs> ผมขอโทษ อ่ะเขาตักไปว่ะเออ นี่ทำเหมือนเซียน จะยิ้มก็ยิ้มดีๆนะ ทำไมหน้างอจังอะ ทำไมหน้างอจัง ยิ้มน้อย ก็ถือว่าตักได้เต็มปุงกีอยู่นะ เอาทำไงต่อเอา หมุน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  แล้วลงไปข้างล่างก่อนมันย้อนแสงอ่ะ อ้าว ไปทำอะไรรถเขานะฮะ จะเต็มไหมเนี่ย วันนี้คุณครูอุ้ยมาช่วยขับรถครับไม่รู้ว่ามาช่วยหรือมาทำพังนะ ตอนนี้น้องก็เรียนอยู่ ราชภัฏครับปี2เขาอยากเป็นครู มานั่งหน้าบึ้งอยู่เนี่ย ครูอะไรหน้าบึ้งจัง ตอนนี้ก็รถจอดครับ เนื่องจากจานดำ ไม่อยู่ จานดำไปขึ้นบ้านใหม่ ไหนขอสัมภาษณ์หน่อยกระบะฝาข้างพี่จะเหลือไหม
หลับเลย
<laughs> หลับเลยอย่างงี้ โอ้ อีกสักพักพี่ออกตัวไม่ได้ดึงผมล้อไว้ ขับรถไล่หน้าบึ้งกัน
มัน พอแล้ววะ
พออะไร ยังได้ไปถึง30 บาทเลย เฮ้ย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  เอาตักเอาขาตัวเองแล้ว เอาใส่ให้เต็มใส่ให้เต็ม เบาเบาเบา
เอ็ม
ฮะ
พี่ออกไม่ได้จริงนะข้างซ้ายดินกบล้อเต็มเลย
โยกโยกเอา เอาขุดไปขุดมางงเอา อย่างงงเลย โอ้หนีก่อนหนีก่อน พี่เบิร์ดหนีก่อน ไป เผื่อข้างหน้าไม่เต็ม ตอนนี้เมียงอนอยู่ครับเนื่องจากผมเกม เมียจับได้ผมแอบมีกิ๊ก
เอ๊ะอันนี้ก้อนยังใหญ่เลยไม่รู้
เมียจับได้ผมแอบมีกิ๊กตอนนี้ผมเกมเมียน้อยอยู่
โอ้ยดูดิ เอ็ม
นั่งหน้าบึ้งเลย
พี่ยังไงนู่นน่ะ ก้อยคนใหญ่
ดินหล่นครับ ดินหล่นแล้วไปขวางล้อรถไว้ เดี๋ยวไปดูกัน อ๋อ เฮ้ยได้อยู่มันเข้าไปข้างใน ได้ออกตัวได้อยู่ ขับด้วย ขับด้วย จะยิ้มก็ยิ้มนะ นั่งหน้างออยู่เว้ย จานออนหายไปแล้ว ไปขอจบคลิปไว้แค่นี้นะ อือฮึ หน้างอเลย <laughs>